วัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วครับ ฮานอยผ่านไปลาวพัฒนามาแล้วนะฮะ สวัสดีกับทางช่องศรัทธาปาฎิหาริย์เช่นเคยครับคำเตือนตามนี้เลย ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับเนาะ ทางช่องเราก็ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นการวิเคราะห์ เลขมงคลของลาวพัฒนาสลากกินแบ่งลาวพัฒนา รัฐวิสาหกิจลาวพัฒนา นะครับ อาจจะมีเสียงน้ำไหลหน่อย นะครับ ประจำวันที่แปด เรามาดู อ ของวันที่ วันที่หก ผลวันที่หก เห็นไหมเลขสี่ไม่ขาดอีกแล้วทุกคน โอ้โหเสียดายสี่หนึ่งอะ อุตส่าห์เลขสี่โยงมาเนี่ยออกสี่ศูนย์โอ้ย แต่เลขแปดก็มานะมันไม่มีแปดหกไงทุกคน ไม่มีแปดหกนะ มีแต่แปดห้า มันออก หก แปด สี่หนึ่ง หกแปดสี่หนึ่ง แปดหกโอ้โหหกแปดแปดหก ดูสี่หนึ่งแปดหกอันนี้แปดศูนย์สี่แปดกับสี่มาแล้ว ขาดไปสองตัวไอ้ต้องมาแหละ นี่กำลังใจตัวเองอีกเอามาดูในสองดับก่อนครับดับหลักพันสามกับสี่ออกเลขสี่ หลับหลุดไปหนึ่งตัว ดับหลักร้อยสามตัวครับ ศูนย์หนึ่งสองออกเลขหนึ่งโอ้ยอะไรเนี่ยทำไมหยุดหลุดเยอะจัง หลักสิบหนึ่งกับสองออกเลขแปด หลักหน่วยสามกับสี่ออกเลขหก อยู่ดีนะแต่ว่าสองนี้นี่ชอบหลุดจังตัวเด่นครับสุดยอด มาอีกแล้วผมบอกแล้วนะครับตั้งแต่ผมทำเป็นสองอันมาเนี้ย ตัวเด่นจะมามาดีนะครับเห็นไหม มาดี นี่ สามงวดติดแล้วตัวเด่น งวดที่แล้วก็สองสี่จังๆ เมื่อก่อนสองสี่สองสี่อยู่นั่นแหละมาดูดับกันก่อน หลักสิบ แปดเก้า นี่ตัวเด่นนี่แหละพิจารณาสักครู่ นี่ เด่นสองนะครับ ผมคิดว่าเด่นสองดีไม่ดี มาสองสี่ สองสี่กับศูนย์สี่ ผมชอบนะ อันนี้คือผมชอบส่วนตัวนะครับ ไม่ได้มีอะไรนอกจากนั้นนะครับ ผมชอบส่วนตัว เนาะขอให้โชคดีทุกท่านครับ ฝากไปในใจฝากกดติดตามกด subscribe ให้กับทางช่อง ศรัทธาปาฎิหาริย์กันด้วยนะครับ ทุกคนทุกท่าน ขอให้โชคดีมีชัยครับ สวัสดีครับ